ง้างตัวหลุดไหมพิชูอยู่ตรงหน้าดันไหมแต่ง้างแล้วครับมาร์คออฟฮันครับยัดจังเกิลสไตล์ใส่มาตรงนี้ล้มลงไปสำหรับเต๋าแซดครับแล้วลุกมานะฮะข้างๆน้องแบงค์ออกไปได้แต่ว่ายังยิงฟรีสำหรับพิชูควงอยู่
แต่ พิชู
ควงอยู่ควงอยู่แล้วยิงอยู่แล้วควงอยู่แล้วยังยิงอยู่ยิงอยู่อย่างนานยังไม่หยุดยั้งครับยังยิงอยู่ยิงอยู่แล้วแก๊สเซิร์ครับลุกขึ้นมาแล้วก็ตายลงไปเสียไปสามฮะทางด้านของ
พิชู
พี เอส จี Sport แล้วเดินมาป้อมกลาง
ไม่กัดบนแล้ว
ไม่มีไม่กันมุ่งอย่างนี้ต้องมุ่งแล้ว เอส วาย โดดเวนอมไล่ต้องฟอร์วาร์ดชาร์จไถออกมาแล้วคุณไอบิดตามมาตรงนี้แล้วหายไปเลยครับสำหรับทางด้านของ First One เหลือเพียงแค่ทางด้านอิสราเอลตายลงไปมีก่อเกิดอีกหนึ่งครั้งแบบจะแค่ยื้อยื้อไม่ให้เธอจากไปจะฉุดลังฉันไว้แต่สุดท้ายเจ้าข้างข่าวบาเลนเซีย ซี เอฟ อี Sport ทำได้ในวันนี้ได้หนึ่งคะแนนไปครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย